โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ YgameTV เหมือน เดิมนะครับผม
Hey there, Spider-Man.
โอ้ยเสียงดังไปปะวะ
Looking sharp as
แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เข้ามาไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผม วิดีโอหรืออะไรวะ โอ้ยเฮีย เบาๆไปเลย เดี๋ยวคุณจะไม่ได้ยิน โอเค เฮ้ย โอเค นึกว่าลืมกดอันนี้
always.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม
All right, listen up, Fancy Pants.
Spider-Man 2 นะ
Let's run through the basics just in case you're not that bright.
ครับผม โอเค
No offense.
ภารกิจแรกเราก็คือซ้อมพ่น ใย ก่อนนะครับ
Now it's time to test your swinging skills. See this web thingy? You can
Yeah
easy as toast. Now hit the next one.
โอ้ยโคตรสูง เลย
Oh, that was great, yeah. Oh, and I don't say that to everyone who bought this game.
โอเค ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับผม
Delightful.
ไม่รู้เกิดบ้าอะไร
Nice move.
อยากจะมา เล่นเกม เก่าๆนะครับผม
You see that arrow-shaped arrow over your head? Yeah, the arrow? Yeah, that one. There, arrow.
Yeah the hero
Right. It points you where you swing!
Yeah จบยัง อะไรก็มีอยู่แค่เนี้ย
Okay, Swingy, time to get down from there.
โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ
Just right-click to drop.
เฮ้ย ให้กูไป ไหน
You're a wall crawler, right?
อ๋อ
All right, so let's crawl up some walls.
รอบ 2มันจะให้เราปีนตึกนะครับผม
Right-click to jump onto the wall, then use your direction keys to crawl.
โอเคไปจุด สีแดงๆนี้นะครับ
Make your way up to the checkpoint.
โอเคเรา
It's that weird-looking doodad there.
ใช้ทางลัดนะ ครับ ให้มันมีเขียนคำว่าสวิม เอ้ย
I'm not going anywhere, don't freak out.
ให้เขียนคำว่าซิปดิ โอเค <laughs> เราไม่ต้องเกาะครับ ขี้เกียจนะครับ
Delightful.
เพราะเป็นเวลานานมาก
Now let's practice zipping. Aim for that sign over there and zip across to the checkpoint.
มันเป็นสไปเดอร์ แมนที่ภาคเก่าโคตรนะครับผม
How hard can it be, right? Go ahead.
โอ เคโอ้ยโอ้ยมึนมึน
Come on, fascinate.
Yeah
Your mother and I are very proud.
อุ้ยโอ้ ย
Now, let's try your double jump.
กูสาเกาะแล้ว
Just click your right mouse button twice and double jump up to that next checkpoint.
นะ
Come on, hop to it.
Yeah สูงจุงเบย โอ้ย กด spacebar มันไม่ใช่กระโดดอะมันเป็นการหลบ ติดอยู่เรื่อย ผมกด spacebar แล้วกระโดด อันนี้มันกดคลิกขวาแล้วกระโดด เอ้า ไอ้เหี้ย ตรงนี้เกาะไม่ได้ เอา ให้ กูไปทำภารกิจได้ยัง
How about zipping over there to the checkpoint in the danger zone? Adventure awaits.
โอเค มาตรงสีแดงนี้นะครับ
You sense.
ไม่ต้องสอนอะไรก็ได้มั้ง โอเค ต่อไปนะครับ
Remember your spider sense?
ไอ้ ถังที่มองเมื่อกี้นะครับ มันจะ ร่วงลงมา
It's like your own personal alarm system.
กูไม่ เชื่อเดี๋ยวเฮียเนี่ยจะร่วงลงมา
When it starts going nuts, you better take evasive action by hitting the right mouse.
แน่นอน โอเคให้เรากด
Jump!
กระโดด จะกด spacebar แล้ว
Easy as
โอ้โห ดีนะที่กูคิดทัน นี่นะก็จะมีพวกศัตรูมานะครับผม
to attack. Get close, then left click.
พวกโจรกาก
Woohoo!
โอเคมาแล้วตัวหนึ่ง
Okay, here comes the welcome wagon. Let's see you pummel 'em senseless. It'll be cool
เดี๋ยวเด้อ
and funny.
โอเคนะครับ นี่นะ ปล่อยยายใส่หน้าแม่งแล้วก็เข้าไป attack นะครับ นี่นะครับตายห่านะครับ
If you want to jump, just right-click when you're close to your prospective kicker.
เอาทีนี้มา 2ตัว เอ้ย นี่ นะ
You the kicker can kick things with E, space E.
หลบได้ โอ้ยหลบได้ หลบได้ เยส เอ้า ไม่เตะวะ แบ่ง
Not too shabby, Spidey.
โอเค นะครับตาย
You know how to swing, zip, crawl, and fight.
ไปแล้วนะครับ
Group hug. Next up,
ตอนนี้ก็
something else.
เป็นเวลาเที่ยงคืนเท่าไหร่ไม่รู้นะกว่า
This looks promising. Maybe I better.
เอ้าทำไมตัดมาตอนนี้เลยอะ โอเคนะครับ ปกติมันมีฉากไม่ใช่เหรอ โอ้ อะไรวะ อย่างนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะดิ ต่อย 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 เตะแม่งเลย เตะแม่งเลย เอาเป็นว่าไอ้รถคันนี้ครับ มันยังไงก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นานแล้ว โอเค เอาเหี้ยตายไปเนี่ย โอ้จะไปแม่นกองตูด โอเค ทางนี้จะเป็นทางลัดสำหรับเรา โดนไปเลย
Pretty fast for a
โอเค เราเห็นรถแล้ว นี่ครับ
What kind of mileage you get?
เย้ วู้โอเค เ อาไอ้เหี้ยกูปล่อยใยมา
Here we are, boys. The city prison.
แม็กอะไรวะเนี่ย เนี่ยไอ้พวกนี้วางยายามเนี่ยผม วางยายาม วางยายาม <laughs> โอเค โจรก็หลุดออกมานะครับ นี่เป็นคุก ทำไมต้องมีเสียงเพลงระทึกด้วยวะ ใครยิงกู โอ้ย ใครยิงวะ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ครับ ขึ้นไปก่อนนะครับ เอ้ย เอ้า ล่วงลงมา โอ้ รถนิดเดียวเองนี่หว่า ไม่เป็นไร นี่ครับ โอ้ มึนหัววะ มึงเอาปืนฉีดน้ำอะ ยิงกูทำไม กาก โคตรกาก แป๊บนึงครับ กลัวว่าจะงงกันนะครับผม เมาส์มันเป็น โอ้โห เฮีย เอาสุดแม่งเลย ผมว่าเมาส์แม่งเร็วเลยนะ เออ ประมาณนี้ก็ดีปะ โอ้วันนี้พวก ตายหาก่อนเลยนะครับ โอ้โหโดนมัดยังจะ ดื้อดึง โอเคครับแล้วก็พาพวกกากๆมาครับ แล้วก็มีตัวเฮียอยู่บนนู้นตัวหนึ่ง โอ้โทษครับ ก็คอยยิงเราอย่างนี้นะครับ เอ้ยเย้ กากโคตรนะครับผม โอเค ทีนี้ก็มีโจรออกมาอีก3ตัวนะครับ เตะ2ทีตายแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยแต่โจรเก่งเก่งครับ โอ้ยเฮีย โอเคเดี๋ยวก็มี น่าจะดึงลงมาได้ปะดึงมาได้ปะ โอ้ยแต่พลังจะหมดแล้วอะ ต่อยกูทำไม เฮียทีนี้เราจะเจอแรดนะครับผม รู้หมดเลยเล่นยังไงเป็นการรีวิวแล้วกันเกมนี้ครับ เอ้ากดผิดโอ้ยเฮียโดนแรดผิด ไม่เป็นไรพลังกูเยอะ โอเคดันไม่ง่ายๆนะครับผม หลอกล่อนะครับหลอกล่อมันมา เฮ้ยโอ้ยอันนี้ต้องกระโดด อันนี้มันโง่แล้วเราต้องเข้าไปต่อย เอ้ยเฮียแล้วก็ให้มันวิ่งเอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อยังนะครับผม ลืมว่าได้เล่นนาน โอเคแค่นี้เอง แล้วก็เข้าไปเย็บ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  เอ้ยเอ้ย นี่ไงมันละมันควิดแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ควิดกูนี่หว่า แบ่ง นะครับมันก็ โดนขังอยู่ในนี้แล้ว เอ้าเฮียโจร หนีไปแล้วนะ ไปใหญ่ไปเลยเย่ ถึงไหมวะเฮ้ยถึงดิ เห็นนะครับเราจะลงไปแบบเท่ๆลงไปแบบเท่ๆเหยียบหัวแม่งเลยเออยัง โอเคอันนี้เราให้เราโดดหลบนะครับเวลามันจะขวิด แล้วมันก็จะด้องเราก็เข้าไปแยบแบบ โอเค ขวิดกูดิ ขวิดกูดิ แค่นี้เองครับ มันโง่ครับไอ้แรด เฮ้ยเหี้ย ขวิดมาเลยขวิดมาเลยน้อง โอเค กากกากกากจะตายแล้วจะตายแล้วเอาแล้วหลบทำไมวะ ชอบกดผิด กดกระโดดเป็นไอ้นี่เป็น spacebar แต่ความจริงกดคลิกขวาครับ แต่อย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะปรับเหมือนกันนะผม เอาอย่างเงี้ยครับนี่กระโดดตีนกาข้างด้วยกูอ่ะ ตายแล้ว โอเค
Gotta put these fires out.
เอา
I'll catch up with you, Ock.
ไอ้เย็ดแม่ ปกติกู เล่นแล้วมันมีฉากมานะผม โอเคช่างแม่ง มันไม่มีฉากอะ อะไรวะ มันคือไอ้แรดตัวเมื่อกี้มันหลุดออกไปจากไอ้กรงเลเซอร์ได้นะผม แล้วมันก็ ยังไงเดี๋ยว แล้วมันก็มาถล่มตรงนี้นะครับ เละหมดเลย โอเค เนี่ยนะครับพังอยู่ เป็นว่าช่างมันนะครับ เกมนี้รู้สึกจะโดนตัดฉากออก นี่ไง นี่ครับ เราจะได้ โอเค Mission Complete แล้วนะครับ โอเค เหนื่อยมากเลยอ่ะ โอเค ก็ต้องขอจบสำหรับเกมนี้ด้วยนะครับผม โอเค เรามาเจอกัน part หน้านะครับ โอเค สวัสดีครับผม yeah.